ปรากฏว่าสำนักข่าวซินหัวและหนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์เขารายงานข่าวสมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ กล่าวหาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กำลังใช้ประเทศกัมพูชาเพื่อสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง โดยที่พนมเปญโพสต์ระบุว่าเป็นการตอบโต้การชุมนุมต่อต้านศาลยุติธรรมระหว่างประเทศของกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติ ที่ชุมนุมกันบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าก่อนหน้านี้ โดยสมเด็จฮุนเซนเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่า การเมืองภายในของไทยในเวลานี้เริ่มร้อนแรงอีกครั้งโดยเฉพาะระหว่างหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทม และนายอภิสิทธิ์มักโยงกับกัมพูชาเข้าปรับประเด็นการเมืองภายในของไทยอยู่เสมอ นายอภิสิทธิ์และกลุ่มเสื้อเหลืองกล่าวอ้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าพันตำรวจโททักษิณมีผลประโยชน์ลับๆกับกัมพูชาว่าด้วยเรื่องการเจรจาพื้นที่ซับซ้อนทางทะเลกับไทย และยังกล่าวหารัฐบาลไทยในเวลานี้ว่ากำลังแพ้คดีเกี่ยวกับกรณีพิพาทดินแดนโดยเฉพาะบริเวณปราสาทพระวิหาร ทั้งนี้เพื่อให้ได้ประโยชน์จากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล สมเด็จฮุนเซนเนี่ยบอกว่า
นายอภิสิทธิ์ควรจะแสดงหลักฐานออกมาเพื่อพิสูจน์ข้อกล่าวหาของคุณว่าพันตำรวจโททักษิณเนี่ยได้ประโยชน์อะไรจากกัมพูชาหรือไม่ ถ้าหากว่าคุณไม่มีหลักฐานก็หมายความว่าคุณกำลังหลอกลวงคนไทยกว่า 60 ล้านคน และคนกัมพูชาอีกกว่า 14 ล้านคนค่ะ
สมเด็จฮุนเซนใช้คำว่านี่คือการเมืองสกปรก แล้วก็บอกนะฮะว่าการปะทะกันบริเวณชายแดนระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาด้วยปัญหาพื้นที่ซับซ้อนเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ และนายอภิสิทธิ์ต้องเป็นผู้รับผิดชอบกับการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินที่เกิดขึ้น ขณะนี้รัฐบาลกัมพูชาโดยตนเองและรัฐบาลไทยนำโดยคุณยิ่งลักษณ์พยายามจะเยียวยาบาดแผล
บาดแผลที่คุณอภิสิทธิ์ก่อเอาไว้สมเด็จฮุนเซนว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์กับกลุ่มที่เป็นพรรคพวกเนี่ยพยายามก่อให้เกิดปัญหาขึ้นอีกครั้ง เพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยเนี่ยควรจะเข้าใจอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์ไม่ใช่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ในปัจจุบันที่เป็นผู้สร้างปัญหาขึ้นกับกัมพูชา
แล้วก็พูดถึงการที่กัมพูชาต้องเอาคดีเรื่องปราสาทพระวิหารขึ้นศาลโลกอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์นั่นแหละ
นะฮะต้องเรียกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ดุเดือดจากสมเด็จฮุนเซนมาที่คุณอภิสิทธิ์เดี๋ยววันนี้คงจะเห็นคุณอภิสิทธิ์ออกมาตอบโต้อย่างแน่นอนนะฮะ ขณะที่พนมเปญโพสต์เขายังอ้างโฆษกสภาข่าวสารและการตอบโต้ของกัมพูชา อ้างว่า มีการเจรจากันลับๆระหว่างตัวแทนรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์กับตัวแทนรัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวกับการทำความตกลงการพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลร่วมกัน
คือเคยเผยแพร่มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี 54 นะคะ ล่าสุดมีการเอามาเผยแพร่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะนายภัยศรีปานให้เหตุผลในการที่เอามาเผยแพร่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ บอกว่าเป็นเพราะคนไทยยังไม่รู้ว่ารัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยพยายามจะเจรจากับกัมพูชาอย่างลับๆเกี่ยวกับกรณีนี้อยู่
ก็แปลว่าเป็นการตอบโต้ในทำนองว่าไปกล่าวหา กรณีคุณทักษิณแต่ความจริงรัฐบาลชุดคุณอภิสิทธิ์มีการเจรจาลับๆกับกัมพูชา